KStyle Channel ก็สวัสดีด้วยนะคะ อยู่กับ KStyle Channel และเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่คือเกม DayZ Standalone นะคะ เรามาอัด test ก่อนว่ามันกระตุกป่ะนะ ถ้ากระตุกจะได้ ไม่แค้นนะ ถ้ามันกระตุกก็กระตุกอยู่ไหน ก็ลองมา test ตอนนี้ frame rate ก็ 15-16 เลยอะ ก็ใช้ได้อยู่นะ เอ้ยกระเป๋า เยี่ยม สีม่วงเป็นเกย์ปะเนี่ย เนี่ยพอหันหน้าเข้าเมืองปุ๊บ กระตุกเบยอะนะ เฮ้ย เจอนี้ พังปะเนี่ย แบลลี่ดาเมจอ่ะ ก็เอามาไว้ก่อนละกัน เผื่อมันช่วยตีได้ เฮ้ย หมวกกันน็อกด้วยเหรอ มันจะพังแล้วว่ะ ไม่เอาอ่ะ เนี่ยพอออกจากเมืองมาแม่ง เอ้ย ออกจากห้องมากระตุกกระตุก เฮ้ย เสียงอะไรวะ ไปไหนดีอะ เดี๋ยวนะ ขอนอนก่อน นอน แล้วเดี๋ยวเราจะมาปรับ อันนี้แป๊บ เราจะลองทดสอบว่ามันจะกระตุกปะ ถ้าเราปรับเหลือ อันไหนวะ ถ้าเราปรับ อันนี้เหลือ normal อะ frame rate จะเหลือเท่าไหร่ ลุกดิ เอา มันจะให้แกเดิน เดินไงเนี่ย อ๋อ โอเค มันก็กระตุกอยู่อะ Oh no วิ่ง คือเราเลือกตัวไม่เป็นนะ เราเลือกเป็นตัวผู้หญิงแต่เสือกได้ตัวดำมา นี่ก็เล่นไปเถอะ เอ้ยเจอซอมบี้แล้ว อย่าวิ่งเร็วดิ ภาพจะกากๆหน่อยนะ เพราะว่าคอมเรามันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เข้าห้องนี้ก่อน มีอะไรป่ะ ไม่มีอะไรเลยนะ เอ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ เสียงนกนั่นก็น่ากลัว กดเลขหนึ่งเพื่อเอานี่ออกมา โอเค เฮ้ย อีบี้ เห็นเราไหมอ่ะ มันกระตุกมาก เฮ้ย แม่งเห็นแล้วอ่ะ ซ้อมก่อน ซ้อมก่อน มากี่ตัว แม่งมาตีอยู่ในเมืองด้วย มาตีในเมือง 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 อุ้ย 3 ตัว พระเจ้า โอ้ โอ้ holy shit เฮ้ย วิ่งแล้ว โอ้ย เราเลือดไหลด้วยนี่หว่า วิ่ง สักพักก็จะตายแล้วก็เลือดซิดนะ ตัวซิด ไอ้ที่ตีมันไม่ดีอ่ะ มัน badly damage ตามเรามาอยู่ไหมเนี่ย ตามนะ เลือดก็ไหลนะ กระตุกก็กระตุก อย่า ยังตามอยู่ปะ ตามมา1ตัว พอแล้วอย่าตามเลย น่าจะหลุดแล้วนะคะ ตอนนี้เราเอาเสื้อ ถอดเสื้อก่อนดีกว่าป่ะ ถอดเสื้อ ถอดเสื้อไว้ในนี้ แล้วทำเป็น ผ้าพันแผลป่ะ ฉีกเสื้อ ฉีก ฉีก ใช้ผ้าพันแผลก่อนเร็ว เร็ว อีบีมันจะมาแล้วตัวเธอ เฮ้ย อย่าบอกว่ามึงตามกูอยู่หู อู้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 วิ่ง มึงจะตามกูอีกเหรอเนี่ย อุตส่าห์ฉีกเสื้อเป็นผ้าพันแผล แม่งยังจะตามอีกอ่ะ นึกว่าจะหลุดแล้วเนี่ย วิ่งซิกแซกกัน โอเค ใช้ดิ เออ ห้ามเลือดก่อนเลือดกำลังไหลอย่างหนัก โอเค อย่าให้มันตีอีกนะเว้ย เอา วิ่งยาว ตามอยู่ปะเนี่ย ห่วย โอเคค่ะ ถ้ามันตกแล้วก็จะเอาเกมเก็บเกมนี้ไว้ก่อนนะ ไว้อัพคอมแล้วจะมาแคสให้ดูนะคะ ก็ขอลาไปก่อนเลยละกันนะ คงไม่ตามแล้วนะ ตามมากูต่อยอ่ะ ต่อยนะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย
Jar full of secrets that only I know.